ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม VestriaChronicles ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในคลิปคู่มือการเพิ่มค่าพลัง หรือว่าการเพิ่มค่า CP ของเกมนี้เผื่อว่าใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็ได้เข้าไปเช็คค่าพลังของเพื่อนในกิลด์หรือว่าเพื่อนในเกมนะครับผมแล้วก็สงสัยว่าทำไมค่าพลังของเพื่อนๆในกิลด์หรือว่าเพื่อนในเกมของเราเนี่ยมันสูงเหลือเกิน แต่ว่าตัว ID ของเรานั้น ค่าพลังไม่ขยับเลย มันมีวิธีไหนในการที่จะช่วยเพิ่มค่าพลัง ID ของเราได้บ้าง ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ โดยวิธีในการเพิ่มค่าพลังของเกมนี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกจะเป็นการเพิ่มค่าพลังให้เฉพาะกับตัวละครนั้นๆนะครับผมส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวิธีในการเพิ่มค่าพลังรวมให้ทุกตัวละครหรือว่าให้ทั้ง ID ของเราเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีในการเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครเฉพาะแต่ละตัวกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเราจะสามารถอัปเกรดได้รูปแบบไหนบ้าง เราก็มาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือการอัพเลเวลตัวละครเป็นวิธีพื้นฐานที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมเวลาที่ตัวละครเนี่ย level up ไม่ว่าจะ1เลเวล2เลเวล10เลเวล20เลเวลเนี่ยเราก็จะได้รับค่า status พื้นฐานมาไม่ว่าจะเป็นค่า ATK ค่า DEF ค่า P นะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับนั่นก็คือค่า CP ที่เราจะได้อัพเพิ่มเข้ามานะครับส่วนวิธีในการอัพเลเวลเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการเอาตัวละครไปลงเล่นตามด่านนะครับหรือไม่ก็เอาตัวละครเนี่ยไปทำการลงด่านที่เราจะกดกวาดล้างนะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับเลเวลกลับมาเหมือนกัน แต่ว่าวิธีที่ไวที่สุดเนี่ยนั่นก็คือการให้เอาตัวละครนะครับผมที่เป็น monster เอาให้ตัวละครที่เราต้องการอัพเลเวลเนี่ยกินเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะ จะได้รับ XP กลับมาที่เยอะมากๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มี trick เล็กๆน้อยๆมาแนะนำที่ไม่ใช่ความลับอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการอัพเลเวลตัวละครที่เป็นประเภทสายแท้งนะครับและเราต้องการที่จะกดกวาดล้างในด่านนั้นๆเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมว่าด่านที่เรากดกวาดล้างเนี่ยเราได้รับมาเป็น monster อะไรที่มันจะ drop มาตามด่านที่เรากดกวาดล้างนะ ยกตัวอย่างเช่นด่านนี้นะครับได้มาเป็น monster ประเภทธนูนะครับซึ่งตัวละครที่เราเนี่ยต้องการอัพเลเวลมันเป็น monster ประเภทสายแทงนะเพราะงั้นถ้าเรากวาดล้างแล้วเราได้ monster ประเภทธนูมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราทำการอัพเลเวลตัวละครที่เป็นประเภทแท้งเนี่ยได้ช้าลง ถามว่าทำไมเดี๋ยวเราก็มาเปรียบเทียบให้ดูแบบเห็นภาพกันดีกว่านะครับผมจะลองใช้ตัวละครประเภทธนูในการให้ตัวละครประเภทแท้งของผมเนี่ยกินเพื่อทำการอัพ EXP นะเราจะเห็นได้ว่าค่า EXP ของตัวละครที่มันไม่ใช่ประเภทตรงกันนะครับมันจะทำให้ 1 ตัวเนี่ยอัพได้ไม่ถึง1เลเวลด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น monster ประเภทแท้งเหมือนกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าการได้รับ EXP กลับมาเนี่ยมันจะเยอะกว่ามากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในกรณีเดียวกันกับการอัพเลเวลอุปกรณ์เนี่ยนะถ้าเราทำการอัพเลเวลอุปกรณ์ที่มันเป็นสายเดียวกันเนี่ยแล้วให้อุปกรณ์ที่เป็นสายเดียวกันทำการกินแล้วก็จะได้รับ EXP ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะกวาดล้างเนี่ยให้เราโฟกัสก่อนเลยกันว่าเราต้องการที่จะอัพเลเวลตัวละครตัวไหนที่มันเป็นสายอะไรนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำการกวาดล้างดูว่าไอ้ด่านที่เราทำการกวาดล้างอยู่เนี่ยมัน drop เป็น monster ที่ตรงสายกับเราหรือเปล่า ถ้าตรงสายเนี่ยก็กดกวาดล้างได้เลยนะครับเพราะนอกจาก EXP ที่เราจะได้รับจากการกวาดล้างเนี่ยเราก็ยังได้รับ monster พวกนี้ในการมาช่วยอัปเกรดอีกหนึ่งทางด้วย มันก็จะช่วยทำให้การอัปเกรดเลเวลของ monster ตัวนั้นที่เราต้องการหรือว่าฮีโร่ตัวนั้นที่เราต้องการเนี่ยมีเลเวลที่ไวขึ้นจากปกตินั่นเองนะครับและเวลาที่เราเนี่ยทำการเก็บดาวตามด่านนะครับผมจนครบนะครับ100 ดาวเนี่ยทุกๆ100 ดาวนะครับเราจะได้รับกล่องอันนี้มานะ ซึ่งไอ้กล่องอันนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการเปิดไปนะครับผมเราจะได้รับ monster ที่เป็น monster เฉพาะในการเอาไว้อัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่ามันเป็นประมาณไหนนะ เราก็มาเปิดกันครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้รับตัวละครหรือว่า monster ที่เป็นหน้าตาแบบนี้มานะครับซึ่งมันจะมีการเขียนเอาไว้นะครับผมว่าไอ้ monster พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบในการเอาไว้อัพเลเวลฮีโร่นะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้ monster พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งออกเป็นประเภทประเภทเหมือนกัน และก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับผมว่า monster ถ้าเราต้องการเอามาอัพเลเวลให้ได้ EXP คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นประเภทที่ตรงสายเหมือนกันนะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าผมเอา monster ที่เป็นสายแทงค์มาอัพก็จะได้ถึงเลเวล12 เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายของ mage นะครับผมก็จะได้ถึงแค่เลเวล9เท่านั้นนะจบไปในส่วนแรกนะครับนั่นก็คือการอัพเลเวลตัวละครเรามากันที่ส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือการเลื่อนขั้นหรือว่าการอัพดาวให้ตัวละครนั่นเองนะครับการอัพดาวให้ตัวละครของเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถอัพได้สูงสุดที่ 6 ดาวนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทำการอัพขึ้น 6 ดาวเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราไปทำการอัพเลเวล ID ของเรานะครับผมให้ถึงเลเวล 20 ก่อนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีการแจกกล่องนะครับที่เราจะสามารถเปิดได้ตอนที่เลเวลของเราถึงนะ ซึ่งถ้าเลเวลของเราถึงเลเวล 20 เนี่ยเราจะได้หินนะครับหินอันนี้ในการเอาไว้อัพดาวตัวละครขึ้น 6 ดาวมานั่นเองนะซึ่งจะได้ครบทุกสายเลยนะครับเพราะผมก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะทำการอัพตัวละครให้ขึ้น 6 ดาวเนี่ยเราทำการอัพเลเวล ID เราให้ขึ้นเลเวล 20 ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการไปฟาร์มหินพวกนี้เพื่ออัพตัวละครขึ้น 6 ดาว ซึ่งการอัพดาวตัวละครนะครับนอกจากเราจะได้รับ CP แล้วก็ได้รับค่า status พื้นฐานอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยมันยังมีการรีเลเวลของตัวละครของเรานะครับให้ลงไปที่เลเวล1หรือว่าเลเวลแรกด้วย ซึ่งการที่ตัวละครของเราไปเริ่มที่เลเวล1ใหม่เนี่ยแล้วทุกครั้งที่ตัวละครของเราทำการอัพเลเวลเราก็จะได้รับค่าพลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะเพราะการอัพดาวเนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเกมนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆ มากันในส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือการเสริมพลังนะครับการเสริมพลังตรงนี้เนี่ยผมจะขอเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นการตีบวกตัวละครแล้วกันนะครับจะเป็นการเอาตัวละครที่เรามีซ้ำเนี่ยมาทำการตีบวกนะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมก็อยู่ที่บวก2นะถ้าผมทำการตีบวกไปบวก3เนี่ยผมก็จะได้ค่า CP เพิ่มตามนี้เลย ส่วนเงื่อนไขในการตีบวกเนี่ยเงื่อนไขแรกก็คือเราต้องมีตัวละครที่ซ้ำนะครับผมหรือว่าเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่เราต้องการตีบวกก่อน 1 ตัวนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวละครไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในระดับเดียวกันนะ อันนี้ผมเป็นตัวละครระดับสีม่วง ผมก็ต้องใช้ตัวละครระดับสีม่วงนะครับผมทั้งหมด 2 ตัว เพื่อมาทำการเลื่อนขั้นตัวละครตัวนี้ให้เป็นบวก 3 ซึ่งการเลื่อนขั้นก็จะมีโอกาสบอกด้วยนะครับผมว่าโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เดี๋ยวเรามาเลื่อนขั้นกันดูนะ พอเลื่อนขั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับค่าพลังพื้นฐานเพิ่มขึ้นรวมถึงค่า CP ด้วยนะครับต่อไปเรามาดูกันในส่วนของการสวมใส่อุปกรณ์กันบ้างนะครับก็การสวมใส่อุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขหรือว่ามีข้อจำกัดอยู่นะครับตรงที่อุปกรณ์ที่เราจะนำมาสวมใส่ให้กับตัวละครของเราได้เนี่ยมันจะจำกัดตามดาวของตัวละครนะยกตัวอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ผมมีอยู่ที่4ดาวนะครับผมก็จะไม่สามารถทำการสวมใส่อุปกรณ์ที่มันมีดาวมากกว่า4ดาวได้นะครับคือพูดง่ายๆอุปกรณ์ที่มันมี6ดาวมี5ดาวตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสวมใส่ให้ตัวละครตัวนั้นๆได้เลยนะครับและก็อย่างที่เรารู้กันว่าอุปกรณ์ที่มันมีการแบ่งเป็นดาวพวกนี้เนี่ยการที่อุปกรณ์มันมีดาวที่สูงขึ้นนะครับเวลาที่เราสวมใส่เนี่ยมันก็จะได้รับค่าพลังเพิ่มมากขึ้นเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะมาทำการสวมใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครเพื่อได้รับค่า CP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราควรไปทำการอัพดาวตัวละครให้ตันก่อนนะครับซึ่งการสวมใส่อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถทำการตีบวกอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ไปแล้วได้ด้วยนะซึ่งการตีบวกเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้รับค่าพลังเพิ่มขึ้นเหมือนกันต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill นะการอัพ skill เนี่ยนอกจากจะทำให้การโจมตีหรือว่าการ heal การสร้างโล่อะไรแรงขึ้นแล้วนะครับมันยังมีการช่วยเสริมค่า CP ให้กับตัวละครด้วยนะแต่ว่าอาจจะเสริมได้ไม่มากนะครับแต่ก็ช่วยเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการอัพเลเวล skill กันนะครับนี่ผมอัพมา1เลเวลก็เพิ่มมา75นั่นเองนะตรงนี้ก็แนะนำให้มาอัพด้วยนะครับสำหรับการอัพเลเวล skill ของตัวละครมันจะช่วยเราเนี่ยสามารถเล่นด่านต่างๆได้ง่ายขึ้นเพราะตัวละครของเราเนี่ยมี skill ที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการในการเพิ่มค่าพลังพื้นฐานให้เฉพาะตัวละครในช่วงเริ่มเล่นหรือว่าในช่วงต้นเกมนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนี่ยแหละครับผมการอัพเวลการเพิ่มดาวการเสริมพลังตีบวกตัวละครใส่อุปกรณ์การอัพ skill อะไรพวกนี้ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราไปดูกันในส่วนของการเพิ่มค่าพลังให้กับทั้งทีมของเรากันบ้างดีกว่าสำหรับวิธีแรกในการช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับทั้งทีมนะครับมันจะอยู่ในส่วนของสารานุกรมนะสมุดบันทึกตรงนี้เลยนะครับไอ้สมุดบันทึกตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนให้เรานะครับผมไปทำการเก็บจิ๊กซอว์นะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของ monster ชิ้นส่วนของฮีโร่อะไรพวกนี้นะครับผมให้ครบตามที่มันกำหนดนะแล้วพอเราเก็บครบแล้วเนี่ยเราจะสามารถมาทำการกดบันทึกได้นะครับก็ถ้าเราทำการกดบันทึกเนี่ยเราจะสามารถดูได้เมื่อเราทำการกดบันทึกไปแล้วเราจะได้รับค่า status อะไรพื้นฐานกลับมาบ้างนะครับก็จะมีหลักๆก็คือ ATK HP แล้วก็ DEF นะเดี๋ยวผมจะทำการกดบันทึกให้ดูนะครับก็จะได้รับค่า CP เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพอเรากดบันทึกแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มค่า CP มาเยอะมากๆและตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการเก็บได้เรื่อยๆด้วยนะครับส่วนวิธีในการเก็บเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรากดที่คำว่าตำแหน่งนะเขาก็จะทำการแนะนำนะครับผมว่าเราจะสามารถหาเศษจิ๊กซอว์ของฮีโร่หรือว่าของ monster พวกนี้ได้จากด่านไหนบ้างนะครับก็ให้เราเนี่ยไปทำการกดกวาดล้างพวกด่านนั้นๆได้เลยนะครับกดกวาดล้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ drop มานะครับมากันที่วิธีต่อไปนะครับมันจะอยู่ในส่วนของทีมนะครับกดเข้าไปกดไปในส่วนของแก้ไขแล้วก็คุณสมบัติอัศวินตรงนี้นะครับที่มันจะทำการปลดล็อกทุกๆ5เลเวลนะเผื่อว่าใครไม่เคยเข้ามาเช็คมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดว่าผมปลดล็อกแค่ช่องเดียวอันนี้นะครับค่าพลัง CP ของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 63 674 นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมทำการปลดล็อกทุกๆ5เลเวลนะครับเข้ามาเช็คเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าค่า CP ของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 63874 นะครับตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนมาปลดล็อกด้วยนะครับเช็คเลเวลตัวเองด้วยว่าสามารถทำการปลดล็อกได้หรือยังก็จำง่ายๆเลยนะครับทุกๆ5เลเวลเราจะสามารถมาทำการปลดล็อกพวกตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเราต้องการซื้ออย่างรวดเร็วก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับค่อยๆปลดล็อกตามเลเวล ID ของเราไปก็ได้ ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะอยู่ในหน้านี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือรูปแบบเอฟเฟกตรงนี้นะครับรูปแบบเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมาทำการอัพได้นะครับทุกๆ ครั้งที่เลเวลเราสูงขึ้นนะครับพอเราทำการกดอัพเนี่ยเราก็จะได้รับค่า CP ที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ทำการอัพไปนะครับพอเราอัพไปสักพักนะครับผมมันก็จะมีให้เราเนี่ยเสียเพชรแดงในการอัพต่อตรงนี้ผมก็แนะนำว่าเราอย่าเพิ่งไปทำการใช้เพชรแดงในการอัพต่อนะครับผมแนะนำว่ารอเลเวลเราอัพก่อน เราค่อยมาทำการใช้เหรียญในการอัพแบบฟรีๆที่ไม่ต้องเสียอะไรดีกว่านะครับก็ทุกครั้งที่เราทำการอัพตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับค่าพลังพื้นฐานเพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันอ๋อแล้วก็หลังจากที่เราอัพเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกดใช้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเกิดว่าผมไปใช้ไอชิ้นส่วนที่ผมไม่ได้ทำการอัปเกรดเลเวลเลยนะครับมันจะทำให้ค่าพลังของผมเนี่ยสูญเสียไปเท่าไหร่นะครับก็กดใช้ไปนะ เห็นไหมครับผมว่าค่า CP ของผมเนี่ยลดลงนะ แต่ถ้าผมไปใช้ที่ผมทำการอัพเลเวลมาแล้วเนี่ยค่า CP ผมก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็อัพเสร็จแล้วกดใช้ด้วยนะครับสำหรับคลิปคู่มือการเพิ่มค่าพลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีในการเพิ่มค่าพลังเพื่อไปตะลุยตามด่านต่างๆ ที่มันจะมีการแนะนำค่าพลังอยู่ว่า เราต้องถึงค่าพลังที่กำหนดนะครับเราถึงจะผ่านด่านได้แบบง่ายๆนะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าค่าพลังของเราใกล้เคียงกับด่านที่แนะนำมากๆเนี่ยเราลองไปลงดูก่อนก็ได้นะครับเผื่อเราจะผ่านแบบ 3 ดาว แต่ถ้าไม่ได้ 3 ดาว เราคอยวนกลับมาทำการเพิ่มค่าพลังตามที่ผมแนะนำไปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ในการดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะ